เรทราคาพระที่หายากๆในพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับ 400,000 บวกลบถึง 700,000 บวกลบเป็นพระย่อยแต่ราคาไม่ย่อยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่ในช่องนะครับภูมิ249 FC นะครับมาขออนุญาตนะครับพี่เฉิดลังเทพนะครับมาถ่ายทำนะครับอยู่ที่ร้านลังเทพแห่งนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตพี่เฉิดลังเทพนะครับวันนี้นะครับเราจะมาบอกเรทราคาพระที่หายากๆในพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับว่าเรทราคาตอนนี้ราคาซื้อหาเช่าในท้องตลาดเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับยกตัวอย่างสัก6รุ่นนะครับผมไปตามชมครับ เราไปยกตัวอย่างองค์แรกกันเลยนะครับก็คือพระผงของขวัญนะครับปี 2521 นะครับผมเป็นพระผงขวัญเนื้อผงใบลานนะครับมีตะกรุด3ดอกแล้วก็1ดอกนะครับส่วนเรทราคาปัจจุบันนี้นะครับเป็นเรทราคาที่แพงมากๆเป็นพระย่อยครับแต่ราคาสูงมากสร้างแค่หลัก10องค์นะฮะแต่รวมๆนะครับเนื้อผงเกสรนะสร้างจำนวนประมาณ 9,000 องค์นะครับเป็นพระย่อยแต่ราคาไม่ย่อยนะครับเพราะเรทราคาปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่แสนบวกลบจนถึง 300,000 บวกลบอยู่ที่ความสวยครับถ้าเป็น3ดอกและสวยแชมป์นะครับต้องมี 300,000 บวกลบตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่พุทธคุณดีนะครับเกี่ยวกับด้านเมตตาค้าขายและก็โชคลาภนะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เราไปดูพระยอดนิยมนะที่เป็นพระย่อยและเรทราคาแพงองค์ที่2นะครับก็เป็นพระผงกรรมฐานเนื้อผงใบลานปี 2521 นะครับเรทราคาในปัจจุบันนี้ในตลาดนะครับซื้อขายกันนะครับตั้งแต่ 100,000 บวกลบนี่คือเรทที่แบบไม่สวยนะครับ 100,000 บวกลบยันถึง 200,000 นะครับแต่ถ้าสวยแชมป์นะครับ 400,000 บวกลบถึง 500,000 บวกลบต้องมีนะครับถ้าเป็นลายเสือต่างอิ้วแชมป์นะ 500,000 บวกลบต้องมีครับเพราะว่าสร้างแค่หลัก10องค์เหมือนกันจำนวนการสร้างน้อยแล้วก็ประวัติการสร้างดีนะครับพุทธคุณนะครับเกี่ยวกับด้านเมตตาค้าขายโชคลาภปางสมาธิครับเป็นพระที่รูปแบบสวยงามมากๆและเกศาจะเยอะนะครับบางองค์ครับเขาเรียกว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์มากๆดีกว่าครับรุ่นที่ยอดนิยมในพระย่อยอันดับหนึ่งเลย แล้วไปดูองค์ที่3นะครับในเรทพระย่อยแต่ราคาไม่ย่อยนะครับผมเป็นพระผงรูปเหมือนเตารีดนะครับปี 2521 ถึง 2523 นะครับเนื้อผงเกสรนะครับพิมพ์นี้จะหายากมากๆก็คือพิมพ์เตารีดบล็อกสไลเดอร์มีตะกรุดนะครับสร้างแค่หลักร้อยต้นๆนะครับและเป็นพิมพ์ที่รูปทรงเหมือนหลวงปู่มากๆพิมพ์นี้นะครับถือว่าเป็นพิมพ์ที่แบบ limited rare item นะครับมีตะกรุดแล้วก็เป็นสไลเดอร์ด้วยสร้างแค่หลักร้อยองค์ราคาในเรทปัจจุบันนี้นะครับอยู่ตั้งแต่ 200,000 บวกลบถึง 400,000 บวกลบสวยๆผมเห็นขายกันมาแล้วในตลาดนะครับ 400,000 บวกลบต้องมีนะครับเป็นพระที่รูปแบบทรงเหมือนหลวงปู่มากแล้วก็สวยงามนะครับเรทอนาคตต่อไปผมว่าแตะล้านอย่างแน่นอนครับองค์ต่อมานะครับเป็นสมเด็จปกโพปกร่องนะครับปี 2518 เป็นรุ่นแรกๆที่หลวงปู่จัดสร้างนะครับสร้างที่วัดใหม่มหาตรสนะครับผมนี่เป็นพระที่มวลสารดีมากๆพิธีปลุกเสก5-6 ไตรมาสนะครับเป็นปกโพ ที่รุ่นนี้เนื้อเกสรก็หายากแล้ว ไปเจอเนื้อนี้นะครับ คือเนื้อใบลานนะครับ หายากมากๆจำนวนการสร้างแค่ 10 องค์บนโลกนี้นะครับผมเรทราคาในปัจจุบันนี้ที่มีซื้อขายกันนะครับ ตั้งแต่เรทราคา 400,000 บวกลบถึง 700,000 บวกลบตามความสวยนะครับ มีน้อยมากๆนะครับ ผ่านมือผมนี่น้อยมาก เอางี้ดีกว่าแทบไม่เคยได้จับนะครับ ได้แค่2องค์จริงนะว่าพระแท้เป็นไง พระสวยเป็นไงนะครับ เนื้อใบลานนี่เป็นเนื้อที่หายากมากนะครับผม เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ ไปองค์ต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จฐานสิงห์สองหน้ากรรมการหลังข้าวสารดำปี 2516 นะครับ เป็นพิมพ์ที่หาโคตรยากนะครับ เพราะว่าสร้างหลัก10เหมือนกันประมาณ 99 องค์นะครับ ก็คือเป็นพระที่หายากจริงๆ เพราะว่าประกบสองหน้านะครับเรทราคาปัจจุบันนี้นะครับ สวยๆ start up ตั้งแต่ 100,000 บวกลบถึง 200,000 บวกลบนะครับผมอยู่ที่ความสวยนะครับ เป็นพระที่พิธีดีนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับพุทธคุณเกี่ยวกับด้านเมตตาค้าขายนี่สุดยอดนะครับรุ่นนี้นะครับผมใครที่อยากได้ครอบครองพระ limited แบบนี้ก็หาซื้อได้นะครับผมแต่ต้องเป็นพระสวยและพระแท้นะครับผม และนี่เป็นไฮไลท์องค์สุดท้ายนะครับเป็นพระที่หายากสุดๆดีกว่า เป็นพระสมเด็จนะครับรุ่นเยือนอินเดียนะครับ เนื้อผงใบลาน ปีที่สร้าง 2519 ครับ เนื้อผงเกสรทั่วไปก็อยู่ตั้งแต่หลักหมื่นนะครับ 20,000 30,000 40,000 50,000 แล้วแต่ความสวยนะครับ แต่ถ้าเป็น limited แรร์ไอเทมแบบนี้นะครับ ราคา start up ที่มีราคาขายจริงๆในตลาดตอนนี้นะครับณตอนนี้ตั้งแต่ 400,000 บวกลบถึง 600,000 บวกลบนะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ ถ้าไม่สวยไม่สวยหน่อยก็หย่อนลงมาก็ 200,000 300,000 ก็มีนะครับผม แต่พระองค์นี้นี่ถือว่าสุดยอดเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณล้นเหลือนะครับ เพราะว่าเป็นมวลสารที่ดีและพุทธคุณดีหลวงปู่ตั้งใจทำนะแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ทุกท่านนะครับได้ใช้นะครับผม ก็เรทราคาที่บอกมาในวันนี้นะครับ ใครที่เป็นนักสะสมนะครับ ที่ชอบเก็บพระ แรร์ไอเท็มหายากๆนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ หรือว่าชอบพระแชมป์ๆก็ติดตามเพจภูมิ249ได้นะครับ แล้วก็อาจจะแบบให้ผมจัดหาให้ก็ได้นะครับยินดีรับเช่านะครับผมพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะตอนนี้นะก็ราคาก็ขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีเหรียญราคาที่ลงนะครับ ก็ฝากติดตาม EP ต่อไปว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ บอกเลยราคาพระที่หายากๆรุ่นไหนนะครับ ไปติดตามชมกันนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องภูมิ249 4ด้วยครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ